อ้าวด่วนใครอยากได้ skin นี้ฟรีๆดูคลิปนี้ด่วน ใครอยากได้ skin ฟรี Celica แบบรวดๆเร็วๆดูคลิปนี้ด่วนกิจกรรมมานานและก็จริงแต่บางคนยังไม่ได้ก็ต้องดูคลิปนี้ และที่สำคัญนะกิจกรรมสายฟรีมีอะไรบ้างในวันนี้ จะมาอธิบายให้ฟังก่อนที่จะไปดูคลิปนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ และไปดูกันเลย
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติม RoV ใช้เพียงแค่ Open ไอ ดี ได้ในราคาที่ถูกคุ้มกว่าเติมเอง สามารถเติมผ่านเว็บไซต์ richman shop dot com ที่มาพร้อมกับการบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน หรือช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะครับ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมชั้นนำอีกอื่นๆมากมาย หรือบัตรเติมเกมคุ้มๆไม่ว่าจะเป็น Riot Steam บัตร Grab Line Tinder อยากเติมเกมแบบสุดคุ้มสุดไวเติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No one เรื่องเติมเกม
อย่างแรกนะออกมาหน้าโปรไฟล์เกม RoV นะฮะสิ่งที่พี่ปักอยากจะให้ทุกคนได้ดูอยากให้ทุกคนได้ฟังเนี่ยคือ อยากให้ดูกิจกรรมที่ จี เอ็ม ได้ประกาศโพสต์ไว้ก่อนนะฮะเพื่อที่จะสืบเนื่องไปถึงกิจกรรมที่จะอธิบายในวันนี้ ซึ่งจาก จี เอ็ม garena RoV Thailand ได้ประกาศนะฮะว่าร้านเปิดแล้วแจกฟรี skin Celica ชานม login วันนี้ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ได้ skin ทันทีและไวกว่าเดิมด้วย พิเศษนะฮะมีโอกาสได้รับ skin ในระดับของ S Dreamer Helen ในกิจกรรมนี้อีกด้วย
สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกท่าน หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ไอ ดี เกม RoV มาแนะนำ ไอ ดี skin rare rank สูงรุ่นครบ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี หน้าเพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์เครดิตดีรีวิวเยอะ ทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ไอ ดี RoV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อน ได้เงินทันทีหลังการขายมีแบบไหนมาเสนอได้ที่เพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เดี๋ยวพี่พักจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ เข้าไปดูกันเลย
ก็คือ skin นี้นะฮะในระดับ S Dreamer นั่นเองนะฮะครบรอบ หก ปีของ skin เฮเลนที่จะมาแจกฟรีในกิจกรรมนี้ด้วยแต่ใช้คำว่ามีโอกาสได้นะฮะก่อนอื่นเนี่ยสิ่งที่เราต้องรู้กิจกรรมที่จะมีโอกาสได้ตัว skin ในระดับ S Helen ตัวนี้เนี่ยหรือว่า S Dreamer เนี่ยคือในหนึ่งวันเนี่ยสามารถทำกิจกรรมได้สองรอบ ซึ่งจะมีรอบแรกกับรอบที่สองรอบแรกเนี่ยเริ่มตั้งแต่ตีห้าครึ่งจนถึงบ่ายสองและรอบที่สองตั้งแต่บ่ายสองจนถึงเที่ยงคืนในวันนั้นก็คือพูดง่ายๆว่าระยะเวลาตั้งแต่ตีห้าครึ่งนะฮะจนถึงเที่ยงคืนในวันนั้นเนี่ยเราสามารถทำได้ทั้งวันเลยแต่มันแบ่งเป็นรอบหนึ่งกับรอบสองกิจกรรมนี้เนี่ยยาวจนถึงวันที่สิบกันยายนอีกประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์หน้าเลยทุกคนแต่รีบทำหน่อยมันก็จะดีกว่านะฮะร้านชานมเนี่ยเปิดแล้ว login รับชานมฟรีและกล่องชิง skin เราซูมไปที่คำว่าส่งออเดอร์เนี่ย จี เอ็ม ก็ได้สรุปไว้แล้วแหละว่าช่วงเวลาที่มันควรจะเล่นกิจกรรมเนี่ยมันประมาณไหนถึงไหนและที่สำคัญสิ่งที่น่าสนใจคือเราเห็นสาวๆ รู maid แม้ทุกคนที่ใส่ชุด maid เนี่ยแล้วก็ถือกล้องเนี่ยนี่ก็คือ skin ของ S-Dreamer ครบรอบหกปีของเฮเลนนั่นเองนะครับซึ่งมีโอกาสมีโอกาสนะย้ำว่ามีโอกาสได้ฟรีในกิจกรรมนี้ด้วยนั่นเองนะฮะและไม่มีเพียงแค่นั้นนะฮะกิจกรรมเนี่ยเริ่มไปเรียบร้อยเมื่อสองวันที่แล้วนะฮะก็คือเป็นกิจกรรมที่เราจะได้กรอบโปรไฟล์ร้านชานมถาวรนะฮะสุดน่ารักฟรีๆนะไอ้นี่น่าจะได้ยกเซิร์ฟแน่นอนนี่กิจกรรมในการสรุปนะฮะซึ่งแจกกรอบโปรไฟล์ฟรีเนี่ยเพียงแค่เราเนี่ยชวนเพื่อนนะครับไปเล่นเกมวันละหนึ่งเกมย้ำนะว่าวันละหนึ่งเกมเท่านั้นแต่ว่าหลังจากหนึ่งเกมเราสามารถเล่นได้นะแต่ว่ากิจกรรมมันแค่บอกว่าอย่างขั้นต่ำเนี่ยวันละเกมก็ได้รับแล้วนะก็จะมีตั้งแต่ชิ้นส่วนรูนสองร้อยชิ้นไอเทมเพิ่มความสัมพันธ์สามอันลูกแก้วฟ้าหนึ่งอันแล้วก็กรอบโปรไฟล์ใหม่ล่าสุดฟรีซึ่งลูกแก้วลูกแก้วฟ้าเนี่ยมันคุ้มมากๆนะพี่ปักบอกก่อนว่ามันควรที่จะได้อะหลังจากพร่ำเพ้อมานานแสนนานนะทุกคนเข้ามาที่หน้ารวมกิจกรรมเพราะหน้ารวมกิจกรรมเป็นสื่อนำแห่งความสำเร็จช้าช้าช้านะฮะ <laughs> มาที่อันที่สองที่เป็นรูปชานมไข่มุกซึ่งเราเห็นว่ากิจกรรมเนี่ยเป็นกิจกรรมของ Celica ร้านชานม Celica นั่นเองมีแบ่งอยู่สองช่วงนะก็คือหนึ่งเนี่ยร้านชานม Celica รับ skin ใหม่นะฮะสองนะฮะก็จะเป็นตามหาสูตรชานมสะสมโทเค็นเพื่อรับรางวัลไอเนี่ยของ Celica ล้วนๆแต่สามกับสี่เนี่ยจะเป็นการตามหาวัตถุดิบชนะครั้งแรกของฉันรับส่วนผสมชานมและสี่นะสะสมสูตรเพื่อรับรางวัลก็คือเป็นกรอบโปรไฟล์พวกนั้นแหละจริงๆมันอยู่ใน Celica ด้วยแต่ขอแบ่งเป็นสองช่วงบนกับล่างให้เราเข้าใจง่ายๆกดเข้ามาได้นะฮะถ้ามันกดได้ <laughs> เราเล่นนะมันกดไม่ได้นะทุกคนสิ่งที่อยากให้กดก็คือร้านชานมของ Celica อันที่สองนะฮะกดแล้วก็คลิกเลยกิจกรรมเนี่ยยาวจนถึงวันที่สิบเดือนหน้าซึ่งพอเราเข้ามาแล้วให้กดคำว่ารับวัตถุดิบวัตถุดิบเนี่ยเรากินได้ทุกวันแล้วก็อย่าลืมนะฮะมันจะได้วัตถุดิบใบชาพุดดิ้งมัทฉะไอศกรีมก็แล้วแต่นะแต่มันมีกิจกรรมเพิ่มเติมให้เราเล่นด้วยนะฮะซึ่งเวลาเราเล่นแล้วเนี่ยมันจะได้รับวัตถุดิบเสริมซึ่งวัตถุดิบเสริมเนี่ยทำให้ได้รับกิจกรรมเล่นได้ง่ายและก็ได้ skin ฟรีเร็วขึ้นรับวัตถุดิบอ่าแค่นั้นเองซึ่งมันเวลาเรากดเนี่ยมันเข้าสู่กิจกรรมอื่นด้วยนะแต่ว่าไม่ต้องไปใส่ใจตัวกดข้ามเลย ส่งวัตถุดิบไอการส่งวัตถุดิบก็คือเวลาเรามีวัตถุดิบอะไรเนี่ยที่มันมีสามารถแชร์ได้ซึ่งเป็นวัตถุดิบเฉพาะที่ใช้ในการแชร์เท่านั้นเนี่ยให้เพื่อนได้ด้วยนะฮะซึ่งเราสามารถขอจากเพื่อนได้ด้วยนะมันเป็นโค้ดอะเอาง่ายๆเลยวัตถุดิบของพี่ปังเนี่ยขาดอันนึงนะฮะจะเป็นไข่มุกนั่นเองมันผสมชาไม่ได้แต่ละอย่างเนี่ยมีกำหนดไว้ด้วยนะแต่ละแก้วเนี่ยว่าต้องใช้วัตถุดิบอะไรในการผสมซึ่งออเดอร์เนี่ยอย่าลืมนะออเดอร์มันจะมาตั้งแต่ ตีห้าครึ่งจนถึงเที่ยงคืน พี่ปักอัดคลิปประมาณตีหนึ่งตีสองตอนนี้ไม่เจอออเดอร์โอเคไหมทุกคน อย่าลืมนะทำให้ครบ ยี่สิบ แก้วนะฮะ เราก็จะได้ตัวสกิน Bubble Tea ฟรีๆ กิจกรรมนี้ง่ายๆแค่นี้จริงๆทุกคน วิธีการเล่นง่ายก็คือเราต้องเล่นร่วมกับเพื่อนและก็แลกโค้ดสลับกันทุกวัน แค่นั้นฮะพี่ปักเลยบอกเลยนะฮะไม่เกินหนึ่งอาทิตย์ได้แน่นอนง่ายๆจริงๆ เชื่อพี่ปักได้นะฮะและอีกหนึ่งกิจกรรมก็คือภารกิจชานมนั่นเองไอเนี่ยคือรับกรอบโปรไฟล์ฟรีนั่นเองนะฮะอ่า ก็อย่าลืมนะฮะสะสมแต้มพวกนี้เยอะๆเพื่อแลกกรอบโปรไฟล์แค่นั้นเองไม่มีอะไรเยอะ ถัดไปก็คือตามหาสูตรชานมนั่นเองนะฮะไอสูตรชานมเนี่ยก็จะเป็นการล็อกอินนะฮะเพราะว่าถ้าเราล็อกอินเนี่ยมันจะได้ตราอัญเชิญสูตรชานมมาเพิ่มนั่นเองนะฮะนี่สามารถกดเปิดได้นะ มันก็จะได้เนี่ยสูตรชานมสูตรไอศครีมสูตรมัทฉะแล้วก็สูตรพุดดิ้งนั่นเองนะพยายามสะสมหลายๆสูตรให้ได้เยอะ และเราก็เข้าไปที่แลกสูตรชานม ซึ่งไอ้แลกสูตรชานมเนี่ยมันแล้วแต่ด้วยนะว่าเราเนี่ยสะสมสูตรไอศครีมสูตรอะไรได้เยอะๆพี่ปาขอย้ำนะสูตรที่ควรสะสมคือสูตรชานมกับสูตรไอศครีม มันจะได้ตัวอิโมจิทั้งสองอันแล้วก็อ๋ออีกอันหนึ่งเป็นรูปโปรไฟล์นะฮะส่วนด้านล่างไอสูตรพุดดิ้งกับสูตรของมัทฉะเนี่ยไม่ต้องไปแลกหรอกพี่ปักมองว่ายิ่งตัวมัทไอตัวพุดดิ้งไม่ควรแลกไอมัทฉะยังแลกได้เพราะเราเอาไปเล่นตัวลงแรงอ่ามันจะทำให้เราเนี่ยป้องกันดาวแต่ตัวไอตัวพุดดิ้งเนี่ยมองไม่ค่อยเห็นความสำคัญมันเท่าไหร่นะครับอ๋อพิเศษลืมบอกทุกคนนะฮะอย่าลืมเข้ามาในซองจดหมายแล้วก็กดรับทั้งหมดด้วยนะฮะไอซองจดหมายเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยได้รับใบชาได้รับชิ้นส่วนในการเล่นกิจกรรมของตัว Celica เพิ่มขึ้นด้วย เพราะว่ามันจะส่งให้ฟรีเกือบๆทุกๆวันนั่นเองนะพี่ปาก็ได้มานั่นเองนะครับและพยายามอย่าทำให้ซองจดหมายเนี่ยมันเต็มนะทุกคนไม่นั้นเนี่ยมันจะไม่ได้รับของฟรีหรือว่ามันจะตันหรือว่าเกมเนี่ยอาจจะบั๊กก็เป็นไปได้นั่นเองนะครับ และอย่างกิจกรรมนี้นะอย่าลืมนะสิ่งที่น่าสนใจคือมีโอกาสได้รับสกิน S Dreamer Helen ในกิจกรรมนี้อีกด้วยย้ำแล้วนะฮะว่าล็อกอินวันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด เป็นต้นไปนะฮะได้สกินใหม่กว่าเดิมนั่นเองนะครับแล้วก็พิเศษเนี่ยได้สกิน S Dreamer ด้วยมันคือกิจกรรมในการลุ้นนั่นเองนะฮะซึ่งบางคนอาจจะไม่ได้อย่าตกใจนะเพราะว่าจีมันไม่ได้แจกทุกคนหรอกเรารู้อยู่แล้วอืมมันแค่เป็นการพูดเพื่ออยากให้เราเล่นกิจกรรมนึกภาพออกใช่ไหมฮะกิจกรรมเนี่ยก็ไม่มีอะไรเยอะมีประมาณนี้แหละที่อยากให้ทุกคนได้เล่นและอย่าลืมนะฮะมีกิจกรรมมาใหม่เยอะแยะมากมายที่เราเนี่ยต้องจับจ่ายคูปองแบบมันนี่มันนี่ปรีดอ๋อถ้าขึ้นหน้าต่างแบบนี้กดไม่ยอมรับไปก็ได้นะไม่จำเป็นต้องยอมรับนะทุกคนกิจกรรมนี้เนี่ยต้องขอบอกเลยนะครับว่ามีโอกาสได้ฟรีด้วยแต่ค่อยมาบอกนะครับว่าได้ฟรียังไงนะแต่ว่าต้องขอบอกเลยว่าโอกาสได้ฟรีเนี่ยก็ยากมากๆเลยทีเดียวหรือแทบเป็นไปไม่ได้เลยทุกคนใครมีคูปองเหลือก็เล่นคูปองดีกว่าอย่าไปสนใจความฟรีมันมากนะเพราะว่ามันเป็นไปได้ยากนั่นเองนะฮะส่วน Valor Pass เนี่ยทุกคนเนี่ยใครซื้อแล้วบ้างเนี่ยคุ้มหรือเปล่าคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยดิ สำหรับพี่หมาปักเนี่ยเฉยๆนะฮะกับ Valor Pass ซีซั่นหลังๆเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบ เริ่มเฉยขึ้นทุกวันเพราะว่ามันสองเดือนขี้เกียจเล่นแล้วนะทุกคน คลิปก็มีประมาณนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะฮะเดี๋ยวพี่ปักจะขึ้นคลิปตัวอย่างการเล่นของตัวเฮเลน skin S-Dreamer Helen นะว่าเอฟเฟกมันเป็นยังไงแล้วก็ skin Celicaชานมนะเอฟเฟกมันไม่มีนะแต่ว่าอยากให้ดูนะฮะว่ามุมมองเป็นยังไงก่อนจากลาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับไปแล้วนะฮะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บมวบจ้า